สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศศิภาพินิจมงคล ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่เลขที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับภาพลวงตากับน้องหมาตัวนี้นะคะ น้องหมาตัวนี้จะสามารถมองตาของเรา ไปตามทิศทางที่เราหันได้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆดูกันมานะคะ เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่าทำไมน้องหมาถึงดูเหมือนที่มันจะมองตาเราโดยที่มันก็แค่กระดาษค่ะ สาเหตุก็คือมุมตกกระทบของแสงเข้าตาเรานะคะทำให้เกิดมุมมองที่หลอกตา เห็นส่วนที่ยุบลงไปเป็นส่วนที่ยื่นออกมา หรือที่เราเรียกกันว่าภาพลวงตานั่นเองละค่ะ แต่จริงๆนะคะน้องหมาตัวนี้ไม่ได้นูนออกมานะคะ แต่ดันยุบเข้าไปค่ะแต่แค่มันหลอกตาให้เราเห็นเป็นนูนขึ้นมานั่นเองค่ะ แล้วก็หลักการนี้นะคะก็มักจะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สี่มิติค่ะ เพราะว่าพิพิธภัณฑ์สี่มิติจะเป็นรูปที่อยู่ตรงผนังและที่พื้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูป แล้วมุมมองหลอกตาเราก็ทำให้ดูเหมือนเป็นภาพที่มีมิติขึ้นมานั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากลองเอากลับไปทำนะคะ ก็สแกนที่ คิว อาร์ code ได้เลยค่ะ ก็ลองกลับไปทำดูนะคะ แล้วก็ลองเล่นได้เลยค่ะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลจาก artwitty ดอท คอม ค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆสำหรับเราในวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย